สวัสดีครับ หมอตีนะครับนายแพทย์พิสุทธิ์ปิยกิรติกุลนะครับ จาก Dr. Wellness มีการศึกษานะครับ ค้นพบว่าระหว่างโรคหลอดเลือดหัวใจกับภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายเนี่ยจริงๆมีความสัมพันธ์กันนะครับ โดยที่1ใน3ของคนที่จะเป็นโรคพวกนี้เนาะจะมีอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเป็นอาการแรกที่เป็นอาการเตือนเลยเนี่ยออกมาก่อนเลย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ใครเนี่ยที่เริ่มมีปัญหาแล้วไม่ว่าจะเป็นน้องชายสู้ไม่เต็มที่ปลุกยากหรือว่าล้มเหลวบ่อยๆเนี่ยครับส่วนหนึ่งเลยเนี่ยสามารถ develop กลายเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจได้ สาเหตุเนี่ยจริงๆก็เพราะว่าจริงๆมันเป็นโรคของหลอดเลือดนะครับผมภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศกับโรคหัวใจมันเป็นโรคของหลอดเลือดเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยคนที่มีภาวะเริ่มหย่อนสมรรถภาพทางเพศแล้วน้องชายปลุกไม่ค่อยตื่นหรือว่าแข็งไม่เต็มที่เนี่ยคือหลอดเลือดครับมันเริ่มแข็ง พอเป็นไปนานๆมันก็เริ่มไปเป็นหลอดเลือดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับหากไม่ได้รับการป้องกันหรือแก้ไขในอนาคตเนาะมันก็จะเทิร์นไปเป็นโรคหัวใจได้นั่นเอง ทีนี้สำหรับคนที่เริ่มมีปัญหาแล้วเนี่ยเวลาเข้ามาปรึกษาคุณหมอนะครับหมอก็จะแนะนำว่าอันที่หนึ่งเลยอ่ะเราก็ต้องรักษาสมรรถภาพทางเพศเนาะใช่ไหมอันที่สองจริงๆแล้วเราก็ต้องป้องกันไปสู่อนาคตเนาะเพราะว่าโรคพวกเนี้ยถ้าปล่อยไว้เรารักษาแต่สมรรถภาพทางเพศ มันก็จะปล่อยไว้ก็เดี๋ยวโรคหัวใจก็ตามมา คนไข้ก็ไม่ได้ใช้งานอยู่ดีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพอเรารักษาเรื่องสมรรถภาพทางเพศหมอก็จะต้องคุยเรื่องไลฟ์สไตล์แนะนำให้ตรวจสุขภาพ หากมีโรคประจำตัวเนี่ยเราก็ต้องควบคุมให้ดีเนาะก็อย่าลืมนะครับโรคหัวใจกับสมรรถภาพทางเพศ หากใครเริ่มเสื่อมละมันสัมพันธ์กันเนาะหากใครมีคำถามก็สามารถถามเข้ามาได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ